แต่ว่าความเจ้าเล่ห์เนี่ยดูเหมือนชาติพิชิตนี่จะมีความเจ้าเล่ห์มากกว่านะครับ เพราะว่าแกคล่องแคล่วรวดเร็วปราดเปรียวครับฟ้าลั่นต้องอาศัยลูกหนักครับ เตะขาแล้วมองหน้าครับเตะขาคืนครับกลัวที่ไหนล่ะครับ
อืมหมัดตัดลำตัวหุยมาแล้วครับฟ้าลั่นชาติพิชิตโอ้โห สะดุ้งเป็นกุ้งเต้นเลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาศอกซ้ายมาจัดเต็มอายนนี้ครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวลานวัฒนธรรมนะครับสนามกีฬาทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ไปดูกริชเพชรกับเพชรดำนะครับตัดสินโดยกรรมการมวยดีวิถีไทยธวัชชัยทองฤทธิ์นำทีมนำทัพครับบนเวทีตามต่อครับ
อ้าว ลุยต้องลุยต่อยแล้วลุยต่อยแล้วฟ้าลั่นชาติพิชิตเอา
โครงรับบ่อยๆไม่ได้ครับศอกซ้ายศอกซ้ายครับอั้นใจได้ครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับตัดแม่เตะเขาแต่เราล้มเองครับ
เปิดเกมขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่าเนี่ยครับได้จังหวะสับขาอีกแล้วครับทางด้านของฟ้าลั่นชาติพิชิตเอ้า โดนตรงข้อพับนะครับ ตรงนั้นศูนย์รวมเส้นเอ็นอีกหนึ่งจุดเลยครับอ่ะพยายามกัดฟันสู้ครับ อ้าวโดนเตะขาเจาะยาง เล็มไปเรื่อยเลยครับเลือกเป้าเลยครับทางด้านของฟ้าลั่นหมัดหนึ่งสองตัดลำตัวชาติพิชิตว่าไง กัดฟันสวมหัวใจเสือแล้วครับเข่าซ้ายยัดเข้าไปเอาละครับโดนหักเททิ้ง
เปล่านะครับดูจะแม่ขาก่อนด้วยเอาขาก่อนไอ้ขาลูกนี้แหละซ้ายไปอีกเอาระดมเลยนะครับฟ้าลั่น
ประเคนให้เลยนะครับ โอ้โอ้ยศอกซ้ายครับเนี่ยครับก็บอกแล้วครับของมันโดนกันได้ครับ ใส่สุดแรงครับใส่สุดพลังครับศอกซ้ายครับ เอาละครับจับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อนลากมาตีเข่าครับแล้วพลิกไม่ล้มแล้วก็เตะขวาครับ
ในสนามครับ inner feeling เริ่มมาครับเอาละครับอยู่ที่ว่าเจ้าตัวเลยครับเอา เตะขวาครับเจอฟ้าลั่นเกี่ยวได้โคตรโคนขาอีกแล้วครับนั่นคือเครื่องหมายการค้าของฟ้าลั่นแหละครับวงในเด้งตีด้วยเข่าขวาชาติพิชิต
เอา
เตะซ้ายนะครับชาติพิชิต เตะขวาคืนครับเอาฮุกซ้ายแม่ต่อยขวาลำตัว
แล้วครับไม่พร่ำเพรื่อครับเนี่ยครับโอ้ยได้ระยะครับแม่ต้องบอกว่าแข้งพิษเลยนะครับ อ่ะชาติพิชิตโอ้ยศอกซ้ายแม่ เลือกแล้วครับศอกซ้ายมาอีกแล้วครับชาติพิชิตแม่แต่ว่ายังไม่เข้าจุดเลยครับ
ก็ดูตอนนี้นี่น่าหมดละ อ้าวศอกซ้ายคืนครับแม่ถึงก็หยุดเลยนะครับโดนขาอีกครับเอาละครับ ขาอีกแล้วครับ ต่อยลำตัวครับขาครับไหวไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วครับ กรรมการกันนะครับเนี่ยครับโอ้ไม่ไหวครับเซฟ
แล้วนะครับทางด้านของชาติพิชิตก็สู้จนสุดตัวแล้วเหมือนกันนะครับบนเวที